ได้เลยครับ นี่คือสคริปต์รีวิวยาวประมาณ 1,500 คำสำหรับ YouTube ช่อง AK Auto Review เป็นภาษาไทยทั้งหมดและไม่มีหัวข้อย่อยตามที่ขอใช้โทนเปรียบเทียบสไตล์ไทยไฟเตอร์เจ็ตเพื่อให้ดุดันและน่าติดตามเหมาะสำหรับการพากย์ในวิดีโอรีวิว ขีดขีดขีด Welcome back AK Auto Review วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับรถ crossover ที่เรียกได้ว่าเป็นนักล่าแห่งยุคใหม่ รถที่ถูกอัปเกรดดีไซน์ระบบขับเคลื่อนและเทคโนโลยีให้ล้ำกว่าเดิมแบบก้าวกระโดด และแน่นอนครับวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวแรงจากเยอรมนีอย่าง 2026 BMW X1 รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนบอกว่ามันคือ crossover ที่มีคาแรคเตอร์ดุดันเหมือนเครื่องบินรบไทยไฟเตอร์เจ็ตตัวจริงไม่ว่าจะเรื่องอัตราเร่งการควบคุมหรือเทคโนโลยีความปลอดภัยรุ่นล่าสุดทั้งคัน ซึ่งวันนี้ผมมาจะพาไปเจาะลึกแบบหมดเปลือก ตั้งแต่ดีไซน์ภายในสมรรถนะเทคโนโลยีจนถึงราคาในตลาดไทยจะคุ้มไหมน่าซื้อแค่ไหนและเหมาะกับใครฟังจนจบคลิปรับรองว่าตัดสินใจได้แน่นอน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ BMW X1 2026 ก่อนเลยรุ่นนี้ถูกรีดีไซน์ใหม่ทั้งหมดให้ดูเฉียบคมขึ้น ลุคสปอร์ตขึ้นและโหดขึ้นกว่าเดิมชัดเจนไฟหน้า LED แบบ Adaptive Laser ที่ดีไซน์ใหม่ให้แคบลงเฉียบขึ้นให้ความรู้สึกเหมือนดวงตาของเครื่องบินรบพร้อมล็อกเป้าหมายอยู่ตลอดเวลา กระจังหน้า Kidney Grille แบบ Active Air เป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติเพื่อควบคุมอากาศพลศาสตร์ทำให้ X1 รุ่นนี้ลู่ลมขึ้นเงียบขึ้นและประหยัดขึ้นตัวกันชนหน้าออกแบบใหม่ให้มีช่องดักลมที่คมกว่าเดิม เส้นสายบนฝากระโปรงมีความคมชัดสะท้อนความสปอร์ตแบบสไตล์ M Performance ชัดเจน ด้านข้างตัวรถใช้เส้นไหลแบบแอโรดินามิกที่ช่วยลดแรงต้านลมส่วนล้อมากับลายใหม่ขนาด 19-20 นิ้วแล้วแต่รุ่นพร้อมสีตัวถังเฉดใหม่อย่าง Arctic Storm Blue ที่เวลาต้องแสงแดดจะสะท้อนออกมาแบบโคตรหรูอลังการ และด้านท้ายก็โดดเด่นด้วยไฟท้าย LED แบบ 3D ดีไซน์ใหม่บวกกับกันชนหลังทรงสปอร์ตและปลายท่อปลอมแบบซ้ายขวาที่ทำให้รถดูดุดันแบบเครื่องบินรบกำลังกางปีกเตรียมปล่อยพลังอย่างแท้จริง เข้าสู่ภายในกันบ้างต้องบอกเลยว่า BMW X1 2026 คือการยกระดับคุณภาพห้องโดยสารในคลาสนี้แบบจริงจังมาก ดีไซน์ภายในให้ความรู้สึกหรูโมเดิร์นและล้ำแบบคอกพิทของนักบินสมัยใหม่คอนโซลหน้ามากับจอโค้ง BMW Curved Display ขนาด 10.25 นิ้ว และจอควบคุมกลางอีก 10.7 นิ้วรองรับระบบ BMW OS รุ่นใหม่ที่เร็วขึ้นลื่นขึ้น และฉลาดขึ้นรองรับคำสั่งเสียงแบบเต็มรูปแบบ ชุดไฟ Ambient Light ปรับได้หลายเฉดมีความสวยถึงขั้นระดับรถ luxury ระดับบน แค่เปิดไฟสีฟ้าม่วงล้อมรอบห้องโดยสารก็รู้สึกเหมือนกำลังนั่งในคอกพิทของเครื่องบินไฟเตอร์เจ็ตเลยครับ ช่อง AC ดีไซน์ใหม่แบบ Hidden Airflow ให้ความพรีเมียมมากขึ้นพวงมาลัยทรงใหม่แบบ 3 ก้านปรับแบบไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นหนังนุ่มและจับถนัดมือสุดๆเบาะคู่หน้ารองรับสรีระได้ดีมาก ทั้งยังมีระบบยืดรองขาและปรับหลายทิศทางพร้อม memory แถมเบาะหลังยังมีพื้นที่กว้างขึ้นกว่าเดิม ทำให้ X1 เป็นรถ crossover ที่นั่งสบายแบบเหนือชั้นกว่าแบรนด์อื่นในคลาสเดียวกัน ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยก็ไม่ธรรมดา เพราะจัดเต็มมาแบบแทบยกมาจาก 3 ซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติ Lane Assist Traffic Jam Assist Blind Spot Monitor ระ